หนึ่ง สอง สาม โชคชัย สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3/4 มานำเสนอเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาค่ะ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ก่อนวันเข้าพรรษา 1 วัน ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมตรัสรู้เป็นครั้งแรก โดยทรงแสดงปฐมเทศนา เทศน์กัณฑ์แรกคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนได้แก่ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ กิจกรรมต่างๆ ที่ควรปฏิบัติวันอาสาฬหบูชา 1. ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน 2. รักษาศีล งดการทำบาปหรือให้ทาน 3. เข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์ 4. เวียนเทียนรอบอุโบสถในเวลาเย็น เพื่อรำลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และยังช่วยชำระล้างจิตใจให้ผ่องใส วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่พระสงฆ์จะพักประจำอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่ง ตลอดกาลเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดกาลเวลา 3 เดือน โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น การเข้าพรรษา นับตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 8ของทุกปี และสิ้นสุดลงในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันออกพรรษา
พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษา อยู่ณสถานที่ใดณสถานที่หนึ่ง ตลอด3 เดือน แก่พระสงฆ์นั้น มีเหตุผลเพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการเผยแพร่ศาสนา ไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันความเสียหายจากการอาจเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านที่ปลูกลงแปลงในฤดูฝน
กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา 1. ร่วมกิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา 2. ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัยแก่พระภิกษุ 3. ร่วมทำบุญตักบาตร ทำฟังเทศนา รักษาอุโบสถศีล 4. อธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ 1 2 3 โชคชัยขอบคุณค่ะ
โชคชัยขอบคุณค่ะ โชคชัยขอบคุณครับนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอนุบาล3/4ด้วยค่ะ วันนี้มาพูดนะคะ เกี่ยวกับอะไรคะลูก เกี่ยวกับอะไรคะ วันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษานั่นเอง